สวัสดีครับผมสวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็สวัสดีครับไอ FC ทาง เมืองลาวนะครับสบายดีและทางกัมพูชานะครับ จำเรียบโซนะครับ ก็ วันนี้ก็วันว่างๆครับก็จะมาเอาผึ้งมิ้มครับ ที่เห็นไว้ครับ ตอนแรกก็จะเห็นอยู่ ใน พุ่มป่าข่อย ข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็ ตรงนั้นก็ไม่เจอนะครับป่าข่อยตรงนี้ก็มาอยู่กับต้น ตะขบป่าแล้วครับ น่าจะ มีคนเอาแล้วก็ย้ายมาอยู่ ตรงนี้นะครับ ต้นตะขบป่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม ก็รังก็กำลังสวยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครมาเอานะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น ป่าข่อยนะครับนะ ก็อาจจะย้อนแสงครับ ป่าข่อยครับตรงนั้น2 เดือน 3 เดือนที่แล้วนะครับก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ผมปล่อยไว้นะครับ มารอบนี้ก็ ไม่เจอครับ แต่มาเจออยู่ตรงนี้ครับ ก็น่าจะมีคนเอาแล้วก็เขาจะย้ายรังมาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ กลางจอนะครับ เดี๋ยว มา เอาผึ้งมิ้มรังนี้เลยดีกว่าครับ นี่นะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม FC เดี๋ยว เรามาลุ้นดูครับหัวน้ำหวานครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นะ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันข้างล่างนะครับ ก็อยู่ไม่สูงหรอกครับประมาณสูงขึ้นไปประมาณ2 เมตรกว่าๆหน่อยๆครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูข้างล่างเลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เพื่อนๆ FC ท่านผู้ชม หัวน้ำหวานก็ มีอยู่นะครับแต่ไม่เยอะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ผึ้งมิ้มก็โดนฝนด้วยครับก็ มันก็จะ ไม่ค่อยมีหัวน้ำหวานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันโดนฝนมันก็จะตื่น มันจะตกใจนะครับพอโดนเม็ดฝนมันก็จะ ดูดน้ำหวานนะครับ ดูดน้ำหวานเข้ากับตัวของมันนะครับ ก็น้ำหวานก็พอมีนะครับ รังแรกครับ เดี๋ยวไปหาผึ้งมิ้มต่อนะครับ ว่าจะได้สักกี่รังวันนี้นะครับ ครับผมก็มาดูรังที่สองนะครับ ก็อยู่ บนต้น นะครับ บ้านผมเขาเรียกต้น บักหวดขานะครับ มันก็ลูกมันก็เหมือนลูกว่านะครับ ก็ เดี๋ยว ก็จะให้ชม บนต้นนะครับ ผึ้งมิ้มรังนี้ก็ ปล่อยไว้ประมาณ3 เดือนแล้วครับ เดี๋ยวก็ มาเอากันครับ มาเอาผึ้งมิ้มกัน ก็รังก็สวยพอสมควรนะครับ แต่ มาดูหัวน้ำหวานครับว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่า ผึ้งมิ้มนะครับ โดนฝนครับ มันก็จะไม่ค่อยมีหัวน้ำหวานเท่าไหร่นะครับ ครับ เดี๋ยวชมกันบนต้นเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆรังที่สองครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นดู หัวน้ำหวานนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็รมควันได้สัก พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ ว่าจะมีหัวน้ำหวานหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ รมควันด้วยธูปนะครับ ก็จะรมไว้ก่อน ก็รังก็ กำลังสวยนะครับ รังนี้ นี่นะครับ ครับ รังใหญ่ครับ รังนี้ หัวน้ำหวานก็น่าจะมีไม่มากนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ค่อยมาลุ้นกันครับใต้ ต้นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ รอไปลุ้นกันใต้ต้นนะครับ รังที่สองครับ รังนี้ปล่อยไว้ประมาณ3 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆร่วม3 เดือนนะครับเนี่ย รอชมใต้ต้นนะครับ ครับผมหลังจากที่ลงมาจากต้นแล้วนะครับ ก็ หัวน้ำหวานก็เยอะครับ หัวน้ำหวานเต็มครับตัวนี้เกือบเต็มนะครับ เนี่ยนะครับ ผึ้งมิ้มรังนี้ก็ปล่อยไว้ประมาณ รวมๆ3 เดือนนะครับ ก็ หัวน้ำหวานก็มีครับดูครับ ก็ มิมเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแรกๆก็อยู่แถวบ้านแหละครับ พออยู่ๆไปก็ ต้องตามเก็บนะครับเนี่ย นะครับ ก็ รังใหญ่ครับก็ปล่อยไว้3 เดือนเนาะ นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะ ทำการเคาะเอา ตัว ผึ้งมิ้มออกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ นี่นะครับรังใหญ่นะครับรังใหญ่ ครับผมก็หลังจาก ลงมาจากต้นไม้ก็เคลียร์แม่มันออกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ2 รังนะครับรังนี้รังขนาดกลางรังนี้รังขนาด รังใหญ่นะครับ ก็ตัวอ่อนก็ ไม่มีแล้วครับ ถอดออกก็หมดแล้วครับเหลือแค่ไม่เท่าไหร่ครับ นะครับ หัวน้ำหวานก็ สวยครับรังที่2ครับรังใหญ่ เนาะก็2 รังครับที่เจอไว้ก็4 รังครับแต่พอดีว่า รังใกล้ๆเท่านี้ครับ2 รังก็มันก็ ร้างนะครับ ไม่มีหัวน้ำหวานครับแต่ว่า ตัวผึ้งมิ้มก็ยังคงคุมอยู่ที่รังของมันนะครับแต่มันเหลือแค่ไม่เยอะครับเหลือไม่กี่ตัวนะครับ ผึ้งมิ้มวันนี้ก็ นะครับ เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับวันนี้ก็2 รังครับที่เจอไว้เจอ4ครับแต่เอาได้2เพราะอีก2 รังก็ร้างนะครับ ครับ ก็2 รังครับวันนี้ นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะครับทางช่องทศอีสานอินดี้ครับ นะครับ หรือ ติดตามทางช่อง ทางเพจนะครับเพจทศอีสานอินดี้นะครับ กับ ทาง Facebook ก็ทศสายทิพย์นะครับวงเล็บทศอีสานอินดี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลา FC เพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ